การปฏิบัติธรรมไม่เบียดเบียนการใช้ชีวิตอยู่กับโลก ถ้าเราเข้าใจหลักของการปฏิบัตินะลูก เวลาที่เราเรียนหนังสือเราฟังคุณครูเนาะ เราขับรถอย่างเงี้ย ไม่ใช่เวลาดูจิต เวลานอนก็ไม่ใช่เวลาดูจิต มันมีอะไรเราดูดูตามนั้นนะคะ เวลาที่เรารู้สึกกายในใจในแต่ละวันเนี่ยตามธรรมชาติเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเราตื่นนะลูก เรารู้ตอนไหนเรารู้ตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ย เราจะเห็นตั้งแต่ตัวเนี้ย มันเริ่มขยับร่างกาย เราเห็นได้เท่าไหร่เราเห็น เสร็จแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติ เคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเรารู้สึกตัว เท่าที่เรารู้ได้ แล้วลูกจับหลักเอาไว้นะคะ หลวงปู่ประโมทสอนไว้แล้วเนาะ มีสติ รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่น และเป็นกลางเนาะ ในส่วนหลังของความเป็นกลางมันจะเกิดขึ้นเอง เรามีหน้าที่ทำเหตุ มีสติ หนูก็ใช้อย่างนี้แหละค่ะ เคลื่อนไหวแล้วรู้สึกตัวนะ ขยับแล้วรู้สึกตัว เห็นกายก็ได้ เห็นจิตก็ได้ เท่าที่เห็นได้ คำถามว่า balance ยังไง ก็ balance แบบนี้แหละค่ะ คือเวลาเรียนเราต้องฟังคุณครูเนาะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เวลาทำข้อสอบก็ต้องรู้เรื่องข้อสอบเนาะ ไม่ใช่ส่งกระดาษเปล่าไม่ได้นะ คือถ้าเรามัวแต่ดูจิตเนี่ยมันไม่มีคำถามไม่มีคำตอบเลยนะ มัน blank ไปหมดเลย เราดูตรงไหน วันหนึ่งครูคนนี้สอนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ครูคนนี้พูดไม่เข้าใจเลยอ่ะ ครูคนนี้ทำไมดุจังนะ วันนี้เราไปโรงเรียนเพื่อนสนิทเราเนาะคุยกับเราเรามีความสุข เพื่อนสนิทเราอ่ะไปคุยจีจ๋ากับคนอื่นเนี่ยเรารู้สึกห่อเหี่ยว เราอยากกินขนม เราอยากดูหนังไปดูหนังได้นะคะ อะไรก็ได้ที่เราไม่ผิดศีลห้า ดูหนังฟังเพลง อันนี้คือเรียนอยู่กับโลก เราไม่ได้ปฏิเสธโลก แล้วก็ไม่ได้ทิ้งโลก ศีลห้าหนูต้องตั้งใจรักษาแค่นั้น ในส่วนหนึ่งที่หลวงปู่สอนก็คือว่าเราทำรูปแบบทุกวัน อย่างที่หนูทำนี่แหละค่ะ หายใจเข้ารู้สึกตัว หายใจออกรู้สึกตัว หายใจเข้าพูด หายใจออกโท เนี่ยทำเล่นๆ ใช้คำว่าทำเล่นๆ แต่ทุกครั้งที่ทำเล่นๆ เรานึกว่าบุญเนี่ยเราขอถวายพระพุทธเจ้า ขอถวายบูชาพระธรรม ขอถวายบูชาพระสงฆ์ ถวายบูชาหลวงปู่ประโมทเนาะ ใช้วิธีนี้ลูก วันละสิบห้านาที หรือเท่าที่เราทำได้ในทุกๆวัน วิธีนี้เนี่ยเรากำลังฉีดวัคซีนให้ตัวเอง เราเติมวัคซีนไว้ก่อน เมื่อเราปฏิเสธไม่ได้เราเกิดมาเราต้องทุกข์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหนูเห็นคนรอบข้างเลย คุณพ่อก็ทุกข์ คุณแม่ก็ทุกข์ คุณปู่ก็ทุกข์ คุณย่าก็ทุกข์ ตัวกูก็ทุกข์ด้วย ทั้งวันเลย เดี๋ยวมันก็มีเรื่องราวเนาะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยในวัยเด็กเนี่ยวัยขนาดเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นร่างกายเป็นทุกข์หรอกเนาะ ยกเว้นว่าอะไร อ่า สิวเม็ดแรกเริ่มขึ้นละ อ่า อันนี้เรากังวล เอ๊ะ เรารู้สึกเราอ้วนไปนิดนึงเนาะ อ่า อะไรอย่างเงี้ย เราเริ่มกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความทุกข์เนาะ ซึ่งจะเห็นเลยว่าความทุกข์แต่ละคนไม่เท่ากัน เนาะ ความทุกข์เนี่ยใน พจนานุกรมเนี่ยท่านจะบอกว่าความทุกข์แปลว่าสิ่งที่ทนได้ยาก เพราะฉะนั้นของเราถ้าอ้วนไปสักนิดนึงเราก็รู้สึกว่าเราทุกข์ละ นึกถึงออกไหม อ่า เพราะฉะนั้นความทุกข์มัน มัน มันไม่สามารถบัญญัติได้ แล้วแต่ว่าสภาวะไหนของใคร แต่ทั้งหมดทั้งนั้นเราทุกข์เพราะอะไร เพราะเรายอมรับความจริงไม่ได้ มันทุกข์เพราะว่าเราอยาก มันเป็นแบบนี้แต่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น มันมันมันไม่เป็นแบบนี้แต่อยากให้มันเป็นอีกแบบนึงนะคือความทุกข์ เพราะนั้นเบื้องหลังความทุกข์คือความอยาก เนาะ แต่เราก็ต้องใช้ความทุกข์นี่แหละ สอนจิตใจ การที่เราปฏิบัติธรรมคือเอาจิตมาเรียนลูก แต่เวลาที่หนูเรียนกับวิชาทางโลกโลกเนี่ย มันเรียนด้วยสมอง เรียนแล้วมันลืมไหม ลืม ลองย้อนไปสิ เนาะ เมื่อห้าปีที่แล้วเราเรียนวิชาเนี้ยจำไม่ได้แล้วครูสอนว่าอะไรมั่ง เนาะ จบตรีหนึ่งใบ จบโทหนึ่งใบ สุดท้ายก็ลืม แต่วันหนึ่งเนี่ยเราลงมือปฏิบัติเนี่ย คือเรามาเรียนรู้จิตใจเรา สิ่งนี้มันไม่ลืม เพราะนั้นหนูก็ใช้วิธี balance แบบนี้แหละ กระทบแล้วรู้ เคลื่อนแล้วรู้เนาะ ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเราจะรู้เลย ถ้าเราดูเป็นนะคะ เราก็จะเห็นนะ เจอเพื่อนคนนี้ดีใจ อ่า เจอเพื่อนคนนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ อะไรแบบเนี้ย เป็นต้น วิชานี้อยากเรียน วิชานี้ไม่อยากเรียน เราก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ทำรูปแบบแบบนี้แหละค่ะ ทุกๆวัน